สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษประโยคที่บอกว่าไม่สบายหรือว่าป่วยนะครับ ประโยคภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรได้บ้าง เราจะมาฝึกพูดกัน ส่วนประโยคจะมีอะไรบ้างเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ How do you feel today? How do you feel today? How do you feel today? วันนี้คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง How do you feel now? How do you feel now? How do you feel now? ตอนนี้คุณรู้สึกเป็นไงบ้าง What happened? What happened? What happened? เกิดอะไรขึ้น Are you sick? Are you sick? Are you sick? คุณไม่สบายหรือเปล่า ก็จะเป็นประโยคคำถามนะครับ Are you okay? Are you okay? Are you okay? คุณโอเคหรือเปล่านะครับ หรือสบายดีหรือเปล่า โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ ประโยคต่อไป I'm feeling sick. I'm feeling sick. I'm feeling sick. ฉันรู้สึกป่วย คือไม่สบายนั่นเอง ประโยคต่อไปนะครับ How are you feeling? How are you feeling? How are you feeling? คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง I'm sick. I'm sick. ฉันป่วยนะครับ ไม่ได้แปลว่า6นะครับ อันนี้ก็คือ S I C K sick แปลว่าป่วย ถ้า 6 ก็คือ six นะครับ ประโยคต่อไป I'm not feeling good. I'm not feeling good. I'm not feeling good. ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยสบาย หรือประโยคนี้นะครับ I have food poisoning. I have food poisoning. I have food poisoning. Poisoning นะครับ ฉันมีอาการอาหารเป็นพิษนะครับ ก็คืออาหารเป็นพิษ poisoning ก็คือเป็นพิษนั่นเอง I want to go to the hospital. I want to go to the hospital. I want to go to the hospital. ฉันต้องการไปโรงพยาบาลนะครับ I've got a broken leg. I've got a broken leg. ฉันขาหัก หักข้างเดียวนะครับ ประโยคนี้ I've ย่อมาจาก I have got a broken leg. A broken leg ก็คือขาหักหนึ่งข้างนะครับ ประโยคต่อไป I'm not well. I'm not well. I'm not well. ฉันรู้สึกไม่ดีเลย I feel very weak. I feel very weak. I feel very weak. ฉันรู้สึกอ่อนเพลียมาก คำว่า weak แปลว่าอ่อนเพลียนะครับ ก็คือไม่มีแรง ต่อไป I'm not feeling very well. I'm not feeling very well. I'm not feeling very well. ฉันรู้สึกไม่ดีเอามากๆเลย คือรู้สึกไม่ดีมากๆ หรือประโยคนี้ I feel ill นะครับ หรือว่า I feel sick. I feel sick ก็จะแปลเหมือนกันนะครับ ฉันรู้สึกไม่สบายหรือว่ารู้สึกป่วยนั่นเอง I'm going to be sick. I'm going to be sick. I'm going to be sick. ฉันกำลังป่วยนะครับ ก็คือกำลังจะป่วยนั่นเอง ประโยคต่อไป I've got a cough. I've got a cough. I've got a cough นะครับ ฉันมีอาการไอ cough แปลว่าไอ นะครับ I've been sick. I've been sick. ฉันป่วย I feel faint. I feel faint นะครับ ฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นลม คำว่า faint แปลว่าเป็นลมนะครับ คำศัพท์นี้ ต่อไป I feel hot. I feel hot. ฉันรู้สึกร้อนนะครับ หรือ I have fever. I have fever นะครับ ฉันมีไข้ ถ้าจะบอกว่ามีไข้ก็ประโยคนี้ใช้ได้เลยนะครับ I have fever นะครับ ประโยคต่อไป My head is giddy. My head is giddy. My head is giddy. ฉันรู้สึกเวียนศีรษะ My tongue is coated. My tongue is coated. ลิ้นของผมเป็นฝ้าขาว I'm asthmatic. I'm asthmatic. Asthmatic ก็คือฉันเป็นโรคหอบหืดนะครับ asthmatic ก็คือเป็นหอบหืดนั่นเองนะครับคำศัพท์นี้ I'm epileptic. I'm epileptic. ฉันเป็นโรคลมบ้าหมู epileptic ก็คือโรคลมบ้าหมูนั่นเองนะครับ ประโยคต่อไป ถ้าเป็นโรคเบาหวานก็คือ I'm diabetic. I'm diabetic. Diabetic ก็คือฉันเป็นโรคเบาหวาน ประโยคต่อไป I have a pain all through the body. I have a pain all through the body. I have a pain all through the body นะครับ ฉันรู้สึกปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลย I have a terrible pain in my chest. I have a terrible pain in my chest. I have a terrible pain in my chest. ฉันรู้สึกเจ็บในอกมากเลย I think I've pulled a muscle in my leg. I think I've pulled a muscle in my leg นะครับ ฉันคิดว่ากล้ามเนื้อขาของฉันถูกกระชากหรือว่าดึงนั่นเองนะครับ I have a palpitation of the heart. I have a palpitation of the heart. หัวใจของฉันเต้นถี่มาก Palpitation ก็คือการใจสั่นนั่นเอง หรือว่าเต้นแบบถี่นะครับ ประโยคต่อไป I've been having difficulty sleeping. I've been having difficulty sleeping. I've been having difficulty sleeping นะครับ ฉันนอนไม่หลับนะครับ ก็คือหลับยาก difficulty sleeping ก็คือหลับยากนั่นเอง I do not sleep well. I do not sleep well. I do not sleep well. ฉันนอนไม่ค่อยหลับ หรือประโยคนี้ก็คล้ายประโยคเมื่อกี้เลยนะครับ I'm having difficulty breathing. I'm having difficulty breathing. ฉันหายใจลำบาก I've been feeling depressed. I've been feeling depressed. I've been feeling depressed. ฉันรู้สึกหดหู่ใจ depressed ก็คือรู้สึกหดหู่นะครับ I've got very little energy. I've got very little energy. I've got very little energy นะครับ ฉันไม่ค่อยมีแรง ก็คือมีแรงน้อยนะครับ ประโยคต่อไป ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็ประโยคนี้เลยนะครับ I've been feeling very tired. I've been feeling very tired นะครับ ฉันรู้สึกเหนื่อยมาก หรือว่า I'm tired. I'm tired. ฉันรู้สึกเหนื่อยนั่นเองนะครับ ประโยคต่อไป I have no appetite for anything. I have no appetite for anything. I have no appetite for anything. ฉันไม่รู้สึกอยากทานอะไรเลย No appetite ก็คือไม่อยากอาหารนั่นเอง appetite ก็คือความอยากอาหารนั่นเอง เติม no เข้าไปไม่อยากอาหารนะครับ I feel like vomiting all the time. I feel like vomiting all the time. I feel like vomiting all the time. ฉันรู้สึกอยากอาเจียนตลอดเวลาเลยนะครับ Vomit ก็คืออ้วกอาเจียนนั่นเองนะครับ All the time คือตลอดเวลา I don't feel good. I don't feel good. I don't feel good. ฉันรู้สึกไม่สบาย ประโยคนี้สั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับ ที่บอกว่ารู้สึกไม่สบาย ประโยคต่อไป I feel under the weather today. I feel under the weather today. ฉันรู้สึกป่วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่บอกว่ารู้สึกป่วย รู้สึกไม่สบายนั่นเองนะครับ ประโยคนี้เนาะไม่ได้หมายถึงอากาศแต่อย่างใดนะครับ ประโยคต่อไป I feel sick. I feel sick. ฉันรู้สึกป่วยนะครับ สั้นๆง่ายๆเลย I don't feel good. I don't feel good. รู้สึกไม่สบาย I don't feel well. I don't feel well. I don't feel well นะครับ รู้สึกไม่สบาย I feel weird. I feel weird. ฉันรู้สึกแปลกๆ Weird แปลว่าแปลกๆ นั่นเองนะครับ My head hurts. My head hurts. My head hurts. ปวดหัวนะครับ I feel hot. I feel hot. รู้สึกร้อนร้อน I sneeze sometimes. I sneeze sometimes. บางครั้งก็มีจามนั่นเองนะครับ Sneeze ก็คือจาม ก็มีหลายประโยคเลยนะครับในการบอกว่าไม่สบาย เราก็สามารถที่จะฝึกแล้วก็นำไปพูดได้เลยนะครับว่าเรามีอาการประมาณไหนเป็นอย่างไร ถ้าไม่ป่วยก็ดีแล้วนะครับเนาะ I'm good. I'm good ก็ดีแล้ว โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษที่บอกว่าไม่สบายหรือว่าป่วยนะครับ ประโยคภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ เราจะได้ฝึกแล้วก็นำประโยคเหล่านี้ไปฝึกพูดได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว เอาไว้เจอกัน EP ต่อไป สวัสดีครับ